ทนายดัง เคลื่อนไหวซัดเดือด ครูไพบูลย์หลังโพสต์ เอ๋มิรา เลิกแฟนหนุ่ม กลายเป็นดราม่าเมื่อ ครูไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้วหลัง เอ๋มิรา เลิกกับแฟนหนุ่มที่เพิ่งมั่นโดย ครูไพบูลย์ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ความจริงมักจะจีรังยั่งยืน ความเท็จมักจะเปลี่ยนไปตามกาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยบ้านรู้โลกต้องรู้ และโพสต์อีกครั้งว่ากัมมุนาวัฏติโลโกสวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไม บักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตา ปกป้องขนาดนี้ 555 บวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่สำหรับผมนะสมเพชครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่ง กรรมรอเวลา อย่าไปย่านมันครับ ทนายผมเก่งกว่ามันครับ แต่บอปากครับ จัดเต็มเลยครับ หลูโตนน้องปอปอ คู่มั่นเอ๋มิรา ครับ หลังจากนั้น เอ๋มิรา สวนทันควัน ครูไพบูลย์โดยเธอโพสต์ข้อความทันทีว่า เดี๋ยวนะ กูเลิกกับผัวกูกะเลยกลายเป็นคนสวดสมองมื้อนี้เนาะกูเลิกกันอาจจะไม่ได้เกลียดกัน แต่รู้ไว้ กูเกลียดมือไผ่สิซั่วคือมื้อให้ถามแหน่เถาะ ดูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะ ถึงกูจะไม่มีผัวกูก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่เหมือนมือเกาะขอยอกิน หรือถ้าเป็นเมียมื้อพิมพ์กูสมเพศมึงคืนนะ ตื่นมาเจอผัวหน้าตาแบบนั้น ไม่ตกใจแย่เลยหรอ มือสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกู กูว่าจะปลงหลายครั้งละ แต่มาจองเวรกูตลอดสันดาต่ำจริงๆ และล่าสุด ทนายดัง นั้นก็ได้ซัดเดือดเคลื่อนไหวถึง ครูไพบูลย์หลังโพสต์ปม เอ๋มิรา เลิกราแฟนหนุ่ม โดยทนายเก่ง ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ก็รู้อยู่ว่าอะไรมันจะฉี่หายอะไรจะเจริญ ถ้าพี่ทำเหมือนน้องนอกใจเมียเอากับเด็กในสังกัดพี่ก็ฉี่หายเหมือนน้องสิไม่ต่ำซามคิดไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอชอ มีหาง ถามหาผู้หญิงที่มั่วและทั่วถึง ต้องถามมือกีตาร์ในตำนานนะน้องมีหาง หรือจะให้ยื่นคำร้องตรวจพิสูจน์ DNA